สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พลาจะมาทำเนื้อแดดเดียวนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เนื้อกิโลหนึ่งนะคะ ทุกคนไม่รู้ส่วนไหนของเนื้อนะคะทำเป็นแพ็คมานะคะพลาก็จะมาหั่นนะคะ เป็นชิ้นตามใจชอบนะคะ อันนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะพลาก็จะมาหั่นนะคะ แดดดีค่ะออสเตรเลียทุกคนตอนนี้แดดดีมากเลยก็จะทำเนื้อแดดเดียวไว้ให้คุณพ่อบ้านเดี๋ยวเราทานเล่นๆนะคะ กับแกล้มก็ดีนะคะ ทุกคนพลาชอบนะคะ เป็นเนื้อติดมันนะคะ ไม่ต้องทำชิ้นใหญ่นะคะทำประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะ พอล่าจะไม่ทิ้งมันนะคะ จะเก็บไว้นะคะ เวลาเราทอดบางครั้งทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันเนาะ ก็ตัวนี้ค่ะจะมีความมันช่วยให้นุ่มนะคะ อร่อยด้วยนะคะ นี่มาทำเนื้อตุ๋นก็อร่อยนะเนื้อส่วนนี้ แต่พอล่าไม่ได้อ่านในแพ็กเกจเขาเนาะว่าเป็นส่วนไหนพอล่าก็ไม่ค่อยถนัดหรอกค่ะ เห็นชอบก็ซื้อนะคะ ชิ้นใหญ่บ้างเล็กบ้างนะคะ ไม่ได้ใช้มืออาชีพนะคะ แค่ทำทานค่ะทุกคน ไปซื้อเขาก็แพงมากเลยนะ เขาทำขายเหมือนกันค่ะ เรามาทำเองดีกว่ามีแดดแบบนี้นะคะ ประหยัดได้เยอะเลยค่ะ วันนี้ 30 ดีกรีนะคะ ร้อนตับแลบเลยแหละค่ะนะคะ เพิ่งร้อนได้2 วันนี้เองค่ะทุกคนออสเตรเลียน่ะ ส่วนมากก็จะเป็นฝนนะคะ ปีนี้ฤดูกาลไม่ค่อยดีปลูกผักไม่สวยเลยนะคะ หน้าสปริงไม่มีอะค่ะ เป็นฝนซะมากกว่า จากนั้นก็หมักเลยนะคะทุกคน ใช้มือเลยค่ะกระเทียมนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ ไม่มีส่วนตวงใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกคน ตามใจชอบเลยค่ะซีอิ๊วขาวค่ะ ตามด้วยคนอร์นะคะ ตามใจชอบนะคะ พริกไทยค่ะ ประมาณนี้นะคะก็คลุกเลยค่ะ ตามด้วยเกลืออีกนิดนึงนะคะ พอลล่าจะไม่ใส่ ซอสหอยนางรมนะคะ เวลาเราไปทอดแล้วเขาจะดำง่ายค่ะทุกคน เน้นเกลือเป็นหลักเลยนะคะ กับซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะคะ คนอร์ผง กระเทียมพริกไทยแค่นี้ก็หรูแล้วค่ะ สูตรนี้พอล่าไม่หมักไว้นะคะ ทำเสร็จก็ไปตากแดดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ พอล่าก็จะ ใส่ถาดนะคะ ไปตากแดดนะคะ ทุกคนเนี่ยง่ายๆนะคะทำง่ายๆนะคะ แบบทานเองค่ะ สองถาดนะคะ ก็มาเรียงทีละถาดเลยค่ะนะคะ พอล่าทำอะไรไม่ค่อย เรียบร้อยพิธีรีตองนะคะ ทุกคนเอาที่แบบ นะคะ ที่เราสะดวก เนี่ยเรียงแบบนี้เลยค่ะทุกคน ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ไม่เสมอกันไม่เป็นไรค่ะนะคะ ชิ้นใหญ่ก็ให้คุณพ่อบ้านไปเขาชอบแบบนุ่มนะ เพราะล่าชอบแบบแห้งๆก็เอาชิ้นเล็กนะคะ เวลาทอด เพราะล่าชอบแบบแห้งๆแข็งๆอ่ะกินกับข้าวเหนียวจะอร่อย ถาดหนึ่งก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นไงคะทุกคน ตอนนี้เราก็ไปเตรียมตากแดดเลยนะคะ หามุ้งให้เขาก่อนกันแมลงวันนะคะ ทุกคน เห็นไหม สวยงาม
ตอนนี้ก็ตากแดดนะคะ ใช้มุ้งกางนะคะ ก็จะแดดเดียวทั้งวันเลยแหละค่ะ วันนี้นะคะ พอแห้งแล้วก็เก็บไว้ทอดนะคะ ตอนนี้เนื้อก็แห้งแล้วนะคะ พอลล่าก็เก็บใส่กล่องไว้บางส่วนนะคะ ไว้ทอดทานบางส่วนนะคะทุกคน
เนื้อแดดเดียวทอดเสร็จแล้วอร่อยอร่อยทุกคนกรอบนะคะ กรอบมันอร่อยมากเลยรสชาติกลมกล่อมกินกับแจ่วปลาร้านะคะพริกป่นนะคะทุกคนค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย